เหตุการณ์ที่โดรน เอฟ พี วี ยิงเฮลิคอปเตอร์รัสเซียตก นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด ของกองทัพรัสเซีย ถูกยิงตกด้วยโดรนโจมตีทางอากาศนำวิถี เอฟ พี วัน ซึ่งอยู่ห่างจากแนวหน้า สองร้อย กิโลเมตร ในเขตคูเทียนกิโคโวลอสตอฟของรัสเซีย เอฟ พี วัน โจมตี เอ็ม ไอ แปด ด้วยหัวรบ ห้าสิบ กิโลกรัมบินไกล สองร้อย กิโลเมตร รัสเซียเสียบินรบจากโดรนและสอยกันเองสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับ เรามีคลิปนำวิดีโอที่แสดงให้เห็นนะครับว่าพลปืนประตูของเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด ของกองทัพอากาศยูเครนนี่นะครับได้ใช้ปืนกล เอ็ม หนึ่งสามสี่ มินิกันนะครับยิงโดรนเจอรานสองหรือว่าโดรนซาเอ็ดของรัสเซียตกซึ่งก็ถือว่าเป็นการรบที่หาดูได้ยากและน่าตื่นเต้นครับท่านผู้ชมมันแสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวความแม่นยำของการปฏิบัติการของเฮลิคอปเตอร์ที่ระดับความสูงต่ำในการจัดการโดรนซาเอ็ดที่กำลังโจมตีเมืองต่างๆของยูเครนท่านผู้ชมครับยูเครนกำลังใช้เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด เป็นระบบป้องกันภัยอากาศเคลื่อนที่ในการสกัดกั้นโดรนของรัสเซียที่เน้นการโจมตีในเรื่องของโครงสร้างพลังงานโครงสร้างพื้นฐานและทำความเดือดร้อนนะครับทำความเสียหายให้กับประชาชนชาวยูเครนอย่างหนักในสถานการณ์ปัจจุบันและรัสเซียก็เช่นกันท่านผู้ชมครับมีการใช้เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด และเครื่องบินรบต่างๆในการขึ้นบินสกัดกั้นโดรนพิสัยไกลของยูเครนเช่นกัน รัสเซียและยูเครนมีการใช้งานเครื่องเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์นี่แหละครับเกือบจะเหมือนกันเพราะว่ายูเครนก็เคยเป็นประเทศในอาณานิคมเป็นหนึ่งในส่วนของประเทศสาธารณรัฐรัสเซียสหภาพโซเวียตนะครับก่อนที่จะล่มสลายไปแยกเป็นประเทศต่างๆเพราะฉะนั้นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของรัสเซียยูเครนมันจึงมีความเหมือนกันยูเครนเป็นฐานการผลิตของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเครื่องบินรบกระสุนปืนต่างๆอาวุธต่างๆจะผลิตในดินแดนของยูเครนสถานการณ์สงครามที่รัสเซียหวังจะยึดครองยูเครนนี่แหละครับมันจึงกลายเป็นว่าอาวุธต่างๆที่มีการใช้งานมันจึงเหมือนกันคล้ายๆกันและเป็นลักษณะเดียวกันในการใช้งานสถานการณ์ที่ในเรื่องของการป้องกันใช้ในเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ในการสกัดกั้นนี่แหละครับทั้งทางฝั่งของรัสเซียและยูเครนก็มีการปขึ้นปฏิบัติการในการบินเหมือนเหมือนกันแต่ดูเหมือนที่มันไม่เหมือนกันอย่างหนึ่งอย่างเช่นในพื้นที่ของ รัสเซียโดยเฉพาะพื้นที่ไครเมียเนี่ยนะครับปรากฏว่าการที่รัสเซียนำทั้งเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขึ้นสกัดกั้นโดรน ของยูเครนที่โจมตีเข้ามาในพื้นที่ต่างๆนั้นมันกลับกลายเป็นว่าขณะที่มีการสกัดกั้นนี่เลยครับเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ต่างๆเหล่านี้มันกลับกลายเป็นเหยื่อของระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียด้วยสถานการณ์เกิดขึ้นล่าสุดมันไปเกิดกับเครื่องบินซูสามสิบห้าท่านผู้ชมครับซูสามสิบห้าราคามันก็ เจ็ดแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐเหมือนกันถือว่าเป็นเครื่องบินรบเรือธงของรัสเซียนะครับที่นำมาประจำการในพื้นที่ไครเมียอาจจะมาทดแทนซูสามสิบอันเนื่องมาจากว่าซูสามสิบในไครเมียนี่แหละครับดูเหมือนว่ามันถูกจัดการถูกทำลายไปแล้วหลายลำเหมือนกันความสูญเสียที่ซูสามสิบเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันก็ถูกโดรนของอ่าระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียเองนี่แหละครับสอยร่วงมาแล้วหนึ่งลำและซูสามสิบห้าก็เป็นลำที่สองซึ่งเกิดขึ้นภายในเดือนเดือนติดติดกันนี่แหละครับตุลาคมพฤศจิกายนก่อนหน้านั้นก็มีรายงานเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด นะครับถูกสอยจากปฏิบัติการของระบบป้องกันภัยอากาศนี่แหละครับที่มันคิดว่าเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังขึ้นบินไปสกัดกั้นโดรนต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันเป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นศัตรูเพราะนั้นเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด มันก็เลยกลายเป็นเหยื่อของระบบป้องกันภัยอากาศรัสเซียอีกครั้งรวมๆแล้วในพื้นที่ไครเมียนี่แหละครับมันมีเหตุการณ์ที่เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินของรัสเซียนี่แหละครับมันถูกทำลายนะครับทั้งจากระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียเองหรือไม่ถ้าเผื่อทางเป็นทางฝั่งในทะเลมันก็จะถูกจากโดรนมากูล่านี่แหละครับที่ใช้อาวุธนะครับขีปนาวุธ อาร์ สามสิบเจ็ด มันเคยไปสอยเครื่องบิน เอ็ม ไอ แปด ร่วงมาแล้วถึงสองลำนะครับในเหตุการณ์พื้นที่ทะเลดำและถ้าเผื่อเครื่องบินต่างๆนะครับเฮลิคอปเตอร์ต่างๆเหล่านี้ถ้าอยู่บนในสนามบินที่ไครเมียนี่แหละครับมันก็จะกลายเป็นเหยื่อของโดรน เอฟ พี วี ของยูเครนเช่นกันที่มีปฏิบัติการอย่างมากในปัจจุบันการโจมตีไครเมียของโดรนยูเครนนี่แหละครับเกิดขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ต่างๆในพื้นที่แห่งนี้มันจึงกลายเป็นเป้าหมายเครื่องบินอากาศยานต่างๆคลังอาวุธต่างๆอยู่ในดินแดนแถบนี้ระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆในแถบนี้มันจึงถูกทำลายทุกวันคลิปวิดีโอที่เราเผยแพร่ล่าสุด มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เฮลิคอปเตอร์ เค เอ ยี่สิบเจ็ด นะครับที่มันจอดอยู่ในสนามบินในพื้นที่ไครเมียนี่แหละครับมันก็ถูกทำลายไปอีกหนึ่งลำดูเหมือนว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมันมีเรดาร์นะครับเตือนภัยเรดาร์ป้องกันสี่ระบบถูกโจมตีด้วย ท่านผู้ชมครับนอกจากเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินของรัสเซียจะถูกโจมตีด้วยโดรนของยูเครนในพื้นที่ไครเมียแล้วนะครับในพื้นที่ตอนในของรัสเซียดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์นี่แหละครับมันเกิดขึ้นในพื้นที่ตอนในด้วยเพราะว่ามันมีรายงานนะครับว่ามีเหตุการณ์ที่ โดรน เอฟ พี วี โดนโจมตีด้านลึกของรัสเซียนี่แหละครับโดนโจมตีด้านลึกของยูเครนนี่แหละครับมันไปสอยเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด ได้อีกหนึ่งลำสถานการณ์ที่ผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่านี่แหละครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่กองกำลังปฏิบัติการพิเศษของยูเครน รายงานความสำเร็จในการยิงเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด ของรัสเซียตกเป็นครั้งแรกโดยใช้โดรนโจมตีระดับลึก เอฟ พี วัน ครับท่านผู้ชม เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมีคลิปวิดีโอที่เผยแพร่นะครับโดยกองกำลังปฏิบัติการพิเศษของ ยูเครนนี่แหละครับเผยให้เห็นเหตุการณ์ที่โดรนพลีชีพ เอฟ พี วัน โจมตีและยิงตกเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด ของรัสเซีย เอ็ม ไอ แปด นี่แหละครับดูเหมือนว่าเป็นความมีความสำคัญของเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คือผู้บังคับการโดรนของ ยูเครนนี่แหละครับได้ยิงเป้าหมายทางอากาศด้วยโดรนพลีชีพจากตำแหน่งนะครับห่างจากชายแดนของยูเครนถึงสองร้อยกิโลเมตรผ่านน่านฟ้าของรัสเซียในแคว้นลอสตอฟนะครับ เอฟ พี วัน ได้ล่านกที่หายากและแพงกว่ามากและอันตรายกว่ามากสำหรับโดรนยูเครนชาวรัสเซียถือว่าเป็นนักล่าโดรนแบบ Deep Strike ครับท่านผู้ชม เหตุการณ์ที่โดรน เอฟ พี วี ยิงเฮลิคอปเตอร์รัสเซียตกในครั้งนี้นี่ครับท่านผู้ชมครับมันพาเราไปไกลกว่าที่คิดครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด ของรัสเซียถูกยิงตกด้วยโดรนโจมตีทางอากาศนำวิถีพิสัยไกล เอฟ พี วัน ซึ่งมันอยู่ห่างจากชายแดนแนวหน้าถึงสองร้อยกิโลเมตรเกิดขึ้นในเขตโคเตียนติโรโวนะครับของรอสตอฟรัสเซียก่อนหน้านี้เราเพิ่งทำคลิปนำเสนอเหตุการณ์ที่โดรน เอฟ พี วี ของสำนักข่าวกองหลักหรือว่า จี ยู อาร์ ของ ยู เค นี่แหละครับได้เผยแพร่ภาพเหตุการณ์โจมตีด้วยโดรนต่อเฮลิคอปเตอร์รัสเซียตระกูลคามอฟนะครับมันก็คือ เค เอ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเกิดขึ้นที่เมืองพรีมอสกี้ในแคว้นไครเมียนะครับซึ่งเกิดการครั้งนั้นมันก็เกิดขึ้นพร้อมกับการโจมตีสถานีเรดาร์สถานีเตือนภัยสถานีป้องกันที่รัสเซียนำมาวางกำลังป้องกันในพื้นที่ไครเมียมันก็ประกอบไปด้วยเรดาร์สนามบินลิล่านะครับ เอ สิบ เรดาร์ ห้าสิบห้า แซด เอช หก ยู ของเนโบยูเรดาร์เนบู เอส วี นะครับซึ่งกำลังอยู่ในโครงสร้างที่เป็นโดรมกลมๆนี่แหละครับรวมถึงไปโจมตีเรดาร์ ที สิบแปด ที เล็กได้อีกอย่างละหนึ่งระบบรวมถึง เค เอ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งมันก็จอดอยู่ในสนามบินนี่แหละครับมันกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายในการจัดการและทำลายดูเหมือนเกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่ไครเมียครับท่านผู้ชมทั้งการในไครเมียดูเหมือนว่าเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ต่างๆนี่แหละครับมันสูญเสียเป็นอย่างมากทั้งจากการโจมตีด้วยโดรนขณะที่มันจอดอยู่รวมถึงการถูกสอยจากพวกเดียวกันเองจากระบบป้องกันภัยอากาศที่มันไม่สามารถแยกมิตรแยกศัตรูได้ ท่านผู้ชมครับสำหรับโดรนพิสัยไกล เอฟ พี วัน ที่ใช้ในการปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นโดรนพิสัยไกลที่พัฒนาโดยบริษัทไพฟอยซึ่งก็เป็นบริษัทเอกชนใน ยูเครนนี่แหละครับก่อนหน้านี้ เอฟ พี วัน ได้รับการยกย่องนะครับว่าประสบความสำเร็จในการโจมตีที่แม่นยำในพื้นที่ด้านลึกตอนในของรัสเซียและเป็นโดรนส่วนใหญ่ถึง ห้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ปฏิบัติการในพื้นที่ในการโจมตีด้วยโดรนพิสัยไกลด้วยรัศมีทำการ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรนี่แหละครับบรรทุกหัวรบหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโลกรัมซึ่งในตระกูลเดียวกันของ เอฟ พี นี่แหละครับมันก็จะประกอบไปด้วย เอฟ พี วัน เอฟ พี ทู เอฟ พี ห้า หรือว่า Flamingo นะครับโดยเฉพาะ เอฟ พี ทู นี่แหละครับมันก็เป็นโดรน เอฟ พี วัน นี่แหละครับแต่มันทำให้น้ำหนักหัวรบมันเพิ่มขึ้นเป็นร้อยกิโลกรัมเพราะนั้นพิสัยทำการมันจึงลดลงเหลือเพียงสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเองขณะที่โดรน Flamingo เอฟ พี ห้า นี่แหละครับโดรนพิสัยไกลและรัศมีทำการมัน สามพัน กิโลเมตรสามารถบรรทุกน้ำหนักหัวรบได้ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมปัจจุบันมีการผลิตได้สามลำต่อวันและใช้โจมตีในตอนลึกของรัสเซียอย่างหนักในปัจจุบันท่านผู้ชมครับสำหรับเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด นั้นถือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ของทางฝั่งรัสเซียเป็นระบบกังหันคู่ออกแบบมาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตนับจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับมันอาจจะมีอายุอานามเกิน สี่สิบ ปีไปแล้วนะครับประจำการตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้อย่างแพร่หลายในโลกของเราใบนี้นาโต้จะรู้จักชื่อในชื่อของฮิปนะครับทำเป็นแพลตฟอร์มอเนกประสงค์สามารถปฏิบัติการได้ทั้งการส่งทหารการขนส่งสินค้า หน่วยงานทางการแพทย์สงครามอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงการโจมตีด้วยอาวุธก่อนหน้านี้มันก็มีคลิปวิดีโอที่เผยแพร่เป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นนะครับว่า มีการทำลายเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด ของรัสเซียใกล้กับเมืองคอสเตรียลิฟกานะครับในภูมิภาคโดเนตที่ถูกโดรน เอฟ พี วี มูลค่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นซึ่งควบคุมโดยกองพลจู่โจมที่ ห้าสิบเก้า ของยูเครนโจมตีสำเร็จด้วยเช่นกัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ